วัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์น้ำ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาท่องเที่ยวสายธรรมนะคะ สายธรรมตรงนี้อยู่ที่ อ่า สระบุรี ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นสถานปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์ป่านะฤๅชาค่ะ
อือหือ เดี๋ยวจะถ่ายความร่มรื่นให้ดูนะคะ ว่าตรงนี้
เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่สัปปายะค่ะ
ไม่ อืม แล้วอุ้ยเดินเข้ามานี่ขนลุกเลย คือแบบสวยงามแล้วก็โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชม และอาจจะมาเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนติดตามข่าวนะคะ ว่าเราจะถ่ายอะไรให้ดูบ้าง ซึ่งรับรองว่าน้อยคนนักที่จะได้มาป่ะอันนี้ทางเข้าวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญเลย
ค่ะ นี่นะคะ ทางเข้าก็สวยงามมากเลย
ญาติธรรมช่วยกันทำค่ะ
โอ้ โหสุดยอด อันนี้คือปูปูเสือนี่คืออะไรคะ
อ่าให้ญาติธรรมนั่งนั่งรอพระ
นั่งรอพระ
ที่จะใส่บาตรค่ะ
อ๋อ นี่ที่ที่นั่งของญาติธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะนั่งเรียงไปเลยค่ะ
อ๋อ อือหือ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำตอนใส่บาตรให้ดูนะคะท่านผู้ชมว่าวัดนี้ใส่บาตรแบบไหน แล้วทำไม เออรู้สึกว่าคนเยอะนะคะ คนเยอะคนเยอะ นี่เช้าเช้ามืดเลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้คือเวลาหกโมงเช้า เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ โอ้โห นี่คือความร่มรื่นนะคะ คือชอบมากเลยอะมาแล้วแบบไม่อยากออกไปเลยอะประมาณนั้นเลย
ต้องมาปฏิบัติธรรมค่ะ
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
ที่นี่ฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะ
อืม ตะกี้ได้ยินเสียงไก่ด้วย ใช่ไหมคะ ใช่เสียงไก่ไหมไก่ป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีนกยูงมีไก่
นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม คือสุดยอดนะคะ
นั่งรอแล้วค่ะ ยาวไปถึงข้างใน
โอ้โห
น่าจะ
นี่นี่เป็นสนี่เป็นที่ที่เขาเอ่อเตรียมนั่งใส่บาตรกันนะคะ
ค่ะ เอ่อพระอาจารย์จะตั้ง อ่าตั้งขบวนของพระนี่ตั้งแต่น้ำพุออกมา
อ๋อ ตั้งแต่น้ำพุออกมาเลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะท่านจะเดินตั้งแต่ตรงนู้นมา ปีนี้เราไม่ได้ขึ้นเขานะคะ
อ่ะ
ปีนี้ใส่บาตรข้างล่าง
เอาทุกทุกทุกปีขึ้นเขาเหรอคะ
บางทีก็ข้างบนจะมีทางเดินขึ้นเขาที่มีศาลาแปดเหลี่ยมอยู่ข้างบนบางทีท่านก็ อันนี้ฝนตกทางมันลื่นๆนะคะนิดนึง
อืม อ๋อ นี่นี่คือขึ้นไปอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะขึ้นไป
อันนี้ธรรมชาติมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ทางนี้ อันนี้เป็นสวนป่าทับทิมธรรมก็คือเป็นที่นั่งกรรมฐานนั่งสมาธิได้
อืม คือสวยสวย
อันนี้
อ่า เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ เป็นโอ้โหเป็น โอ้โห เหมาะจริงๆกับกับการปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เป็นลานที่แบบว่ารอใส่บาตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วพระจะให้พรตรงนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือ
แล้วก่อนขึ้นศาลาพระจะให้พรข้างล่างก่อน
อ๋อ ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมคือร่มรื่น
อ่ะ แม่ สาธุค่ะ อันนี้คุณแม่ชีเพียร
กราบสวัสดีค่ะ
<laughs>
ค่ะ โอ้โห
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
เมื่อกี้นี้ วิ่งทุกอย่างเลยนะคะ
ไปดู ใช่ค่ะ เอารองเท้าตั้งแต่ข้างล่าง
อ่าอันนี้ ค่ะ อันนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่
อันนี้เป็นศาลาธงชัยค่ะ
เป็นศาลาธงชัยนะคะ
เดี๋ยวจะมีศาลาเกรียงไกรอีก เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อ
อันนี้เราจะถวายผ้าป่าช่วงบ่ายตอนตรงนี้ค่ะ
นี่เราต้องถอดรองเท้านะคะท่านผู้ชม
แต่เพลถวายตรงนู้น
โอ้ค่ะ อันนี้เราจะพาขึ้นไปดูนะคะท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมขึ้นมาดูความสงบเงียบเรียบๆง่ายๆในสายธรรมะนะคะ สายปฏิบัติธรรม
อันนี้ก็จะถวายเพลอาหารถวายภัตตาหารเช้าอยู่ตรงนี้หมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะเรียงแล้วก็เดินเข้าแถว
อืม
อันนี้เป็นพานสัปปายะนะคะ ที่จะถวาย
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เป็นพานอะไรนะคะ
อ่าเขาเรียกว่าสัมปทานค่ะ ก็คือหนึ่งปีเนี่ยที่เราทำสร้างกันมาเนี่ย เราทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็จะถวายทีเดียว
ค่ะ น่ะก็คืออันนี้
ตรงนี้กับเอา
โอ้โหสวยสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
ถวายกุดกับไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ แล้วแต่ว่าจะใส่อันไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอ่อ
แต่ว่าเขาถวายไปแล้วค่ะพวกนี้
มีมีมีความหมายว่าอะไรคะ มีความหมายว่า
ก็คือก็คืออันเนี้ยที่เราเอ่อเราทำมาทั้งปีเลยอะค่ะ
อืม
เราสร้างมาทั้งปีทีเนี้ย เราจะถวายรวม
อืม
วันวันมีพระป่าวันกฐินเราก็จะมีถวายสัมปทานแบบนี้
โอ้โห
เอ่อคนที่เป็นเจ้าภาพอย่างเช่นว่าเจ้าภาพใหญ่ สมมติว่าถวายหินทรายมา แต่ว่าเอ่ออย่างสมมติว่าอาจารย์ถวายหมื่นหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งถวายแสนหนึ่งก็ให้คนที่ถวายแสนหนึ่งเป็นคนยกสัมปทาน
โอ้
คือหนึ่งปีเขาจะเนี้ยค่ะ
สุดยอด
แล้วเขาก็จะมีการเอ่อพิธีถวายสัมปทานเดี๋ยวคุณหมวยจะได้เห็น
ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยหมวยมาหมวยมาตรงนี้หมวยได้ความรู้แล้วก็ได้ความสวยงามแล้วก็จะไปบอกท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้กรดกรดที่เอาไว้ในมอค่ะ ก็คือ เอ่อเวลาที่เราจะขึ้นไปนั่งปฏิบัติธรรม
อื
กับครูใหญ่นะคะก็จะมีกรดทีเนี้ยเอ่อปีหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยน
ม
เพราะว่ามันจะต้องผุพังไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ญาติธรรมก็รวบรวม
โอ้โห
อันนี้ชมรมคนส่งมอของท่านเอ่อหลายท่านค่ะ แล้วก็ชมรมคนส่งมอ
อือหือ
น่าจะเป็นของท่านพระครูอะค่ะเป็นตัวตั้งตัวตี
โอ้โหนี่ศรัศรัทธาไม่ใช่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม แล้วตรงนี้อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะเราจะถวาย
อืม
ช่วงหลังจากที่เอ่อฉันเช้าแล้วแล้วก็จะเริ่มถวายพระป่า
โอ้ อุ้ยสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่าพวกใบสีพวกนี้ไม่ได้จ้างนะคะ เป็นญาติธรรมเป็นแม่ชีแล้วก็ญาติธรรมเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะทุกวันพระเราต้องมีทำใบสีอยู่แล้ว
ที่ทำสวยๆนี่นะคะ ที่ทำสวยๆนี่นะคะใบสี นี่ไม่ได้ไม่ได้จ้างนะคะ
ไม่ค่ะ เป็นญาติธรรมแล้วก็แม่ชีช่วยกันค่ะ
ค่ะ สวยมากสวยมาก
เขาก็จะมีเจ้าภาพในแต่ละรอบอะ
อ๋อ แต่ละรอบที่จะมีเจ้าภาพ
ค่ะสมมุติว่าแม่ชีคะสมมติว่าจะมีแบบว่าแม่ชีท่านไหนที่รับผิดชอบในช่วงนั้น
คือ ค่ะ
ท่านก็จะบอกญาติธรรมว่าเออใครอยากร่วมเป็น
ค่ะ
เจ้าภาพบายศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีใบตองมีอะไร
โอ้ นี่นี่นี่ธรรมชาติมากเลยเนี่ย
วัดป่าเนาะ
อันนี้ เนี่ย อันนี้เอ่อ
ของถวายพระป่าไงค่ะ
โอ
วัด้ป่าค่ะ
อันอันนั้นเป็นต้นอ้อยมั้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ อุ้ยนี่ทำแบบ
เผือกมันพวกนี้แบบโบราณค่ะ
แบบจริงๆนะไม่ ไปวัดอื่นไม่มี <laughs> ไม่เคยเห็น
นะมีข้าวมีทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วบายสีนี่นะคะ ที่หมวยสะดุดตาก็คือบายสีอันนี้ค่ะ คือทำไม
ดอกบัว
ทำได้สวยมากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นพานบูชาครัวขันห้าอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ขันห้าใช่ไหมคะเห็นไหมความ
ใช่ค่ะ เป็นแบบลักษณะแบบเนี้ยค่ะ
ความสะดุดตาของหมวยเนี่ยคือหมวยเห็นโอ้โหขันห้าลักษณะนี้ โอ้โห ปลื้มปิติเลยนะคะ เห็นอย่างเงี้ย คือแบบ หายาก
ค่ะ
ไม่เคยไม่ไม่ไม่ สัมสัมผัสแบบธรรมชาติแบบนี้จริงๆนี่หายาก
ใช่
อือหือ โอ้โห นี่นะคะท่านผู้ชม คือความสงบเงียบและความเป็นล้านนาเป็นกันเอง อันนี้ก็คือ
กราบพระ
กราบพระนะคะ เพราะว่าตรงนั้นผู้หญิงไม่ให้ขึ้นนะคะ
ที่นี่ก็ทำวัดเช้าประมาณตีสี่กว่า
ตีสี่กว่าก็ทำวัดเช้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะพอทำวัดเช้าเสร็จญาติธรรมก็ช่วยกันกวาดศาลาทำนู่นทำนี่กันสะอาดสะอ้าน
อู้สะอาดจริงๆ สะอาดทุกทุกมุมแล้วก็มีแต่ต้นไม้สีเขียวคือสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วด้านนี้ก็คือเป็นอะไรเอ่ยคุณน้ำ ทางด้านนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ
ทางทางด้านนี้
อันนี้เป็นศาลาเหมือนกัน
อ่า คือ อ๋อ นั่งปฏิบัติธรรมได้หมดทุกที่หรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เราจะพามาดูชมนะคะ เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะความเป็นธรรมชาติ
แม่สาธุค่ะไม่ชีว่า อยากจะได้ยินเสียงแม่ชีวาดแลนะวันนี้นะ สาธุค่ะสาธุ
โอ้สาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุ
ไม่ไม่ไม่ชี ประจำอยู่นี่เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ค่ะ
ให้ให้หมอดูก็ได้หมอจะได้บุญ
อ่าได้ค่ะได้โอ้โห
<laughs> นี่นะคะท่านผู้ชม คือจริงๆแล้วตัวเองก็ชอบในด้านนี้นะ แต่ไม่มีใครรู้ เขานึกว่าโลดโผนไม่ใช่นะ แอบแอบไปบวชบ่อย แอบไปบวชบ่อย
ต้องมาบวชที่นี่เนาะ
แอบไปบวชบ่อย แล้วก็แอบไปปฏิบัติธรรมบ่อยแต่ว่า หลักๆเลยก็ชอบ กวาดวัดล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะดีค่ะสาธุ
นี่เห็นแม่ชีทำนะคะแม่ชีขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
แม่บวชอยู่นี่นานยังเอ่ย
นานแล้วค่ะหลายพรรษาแล้ว
นานแล้ว หลายพรรษา อือหือนี่นะคะแม่ชีว่า
ใช่ค่ะแม่ชีว่า
โอ้โหประจำอยู่ที่นี่ ถ้าหมวยมาจะพาคนมาบวชอย่างเงี้ย ก็คือมาหาแม่ชีได้ใช่ไหมคะ
มาหาได้
ทุกทุกคนทักได้หมด
ใช่ค่ะเขาจะพาไปลงทะเบียน
ทุกท่านเลยค่ะแม่ชีจะองค์ไหนก็ได้ทุกท่านเลยค่ะ
อืม อื
ข้างนอกตรงนั้นจะเป็นจุดลงทะเบียน
นี่แม่ถูถึงไหนแล้วเนี่ย
แม่ถือถือถึงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูลานธรรม
ขอขอขออนุญาตทำสะสมบุญ ขออนุญาตสะสมบุญช่วยแม่ชีนิดนึง นี่นะคะ
แม่ ยันของคุณน้ำไปไหน ที่ตั้งอยู่เนี่ยคนทำอะไร
อ๋อเอาออกไปนู่นไงข้างล่าง
ฮะที่ไหน
ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ตรง
ที่เป็นแผ่นใหญ่
อ่าอยู่ตรงไหนไม่ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำจริงๆแต่จะพาท่านผู้ชมดูให้จบ
อยู่ตรงไหนแม่ อยู่ตรงไหน
ๆอ๋อสาธุนะคะสาธุคุณพระคุ้มครองนะคะ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกจะมาทำ
เดี๋ยวพาไปดูลานธรรมตรงข้างใน
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือกว้างมากเลยนะคะท่านผู้ชมทุกทุกทุกที่คือนั่งนั่งปฏิบัติธรรมได้หมดใช่ไหมคะแม่
ค่ะได้ค่ะได้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นศาลาดำที่เขาทำบายสีกันทำขันบักเบงเนี่ยที่ทำกันตรงนี้
อืม อ๋อจ้ะจ้ะ
แล้วก็จะย้ายขึ้นมาไว้บนนี้
ค่ะ
แล้วก็แปดเหลี่ยมทำเสร็จก็ขึ้นแปดเหลี่ยม
โอ้ วันนี้กราบขอบคุณแม่มากๆเดี๋ยวมา
อาสาธุค่ะคุณพระคุ้มครอง
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ส่วนตัว
คุณหมวยต้องดูใบสี
ตรงไหนคะ โอ้โห
อันนี้ไม่เราไม่ได้จ้างจริงนะแม่ชีกับญาติธรรมช่วยกันทำค่ะ
นี่ก็ไม่ได้จ้าง
ไม่ค่ะไม่ได้จ้างสักอย่างค่ะ
ทำไมแม่ชีที่นี่เก่งจัง
แม้กระทั่งทำศาลาทำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จ้างค่ะก็กลุ่มอย่างเงี้ยเขามาช่วยกันทำค่ะ
เหรอ
พื้นที่พระอาจารย์ก็เทเอง
อุยพระทำจริง
ค่ะศาลาพระธรรม ยังมีรูปท่านตอนเท
ๆนี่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 ถ้าช่างทำไม่ใช่อย่างนี้ สุดยอดสุดยอด ตรงนั้นก็คือที่ของพระอาจารย์
อ่าเวลาเรา เรามีแบบว่าครูใหญ่ท่านมาเนาะสมมติว่าท่านเสียแล้วแล้วก็จะต้องมามอบร่างเราจะต้องทำพิธีในนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนสวดสวด
อืม
ประมาณสามวันห้าวันแล้วถึงจะเอาขึ้นหมอ
อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นที่ไว้ร่างครูใหญ่ก่อนที่ขึ้นหมอ
อ๋อก็คือ ผู้หญิงห้ามเข้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เอาเข้าได้เดี๋ยวเราต้องเดินอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
เราต้องเดินอยู่แล้ว
อ่ะไป